ค่ะ เราก็บอกพี่บูลว่าเนี่ย ปานรูปบอใบไม้ เป็นบอใบไม้เดียวกับที่พี่บูลเขียนก่อนที่จะมัดตราสังค่ะ พี่บุญได้เห็นแล้วเขาก็ร้องไห้โฮเลยค่ะ แล้วเขาก็โผล่เข้ามากอดเราด้วยความดีใจที่เราสองคนได้เจอกันอีกครั้ง เราก็เลยถือโอกาสบอกพี่บูลว่า เรามีหีบสมบัติใต้เตียงที่ซ่อนเอาไว้อยู่ เราตั้งใจจะมาวันนี้เพื่อที่จะยกสมบัตินี้ให้ลูกเรา เราก็เลยขอขึ้นไปด้านบนห้องพี่บูลค่ะ แล้วก็ตรงไปที่เตียงพี่บูลยกฟูกขึ้น แล้วเราก็หยิบหีบเงินนั้นออกมาค่ะ ในหีบเงินนั้นน่ะมีพระโบราณสร้อยแหวน กำไลทองคำแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆรวมประมาณหลายสิบล้านบาทนะคะ เป็นมรดกที่พ่อแม่ในอดีต